กลับเข้ามาครับเดี๋ยวเรียนคุณเทพไทยก่อนคนดูบอกว่าไม่เอาไม่อยากได้ลุงตู่แล้วอยากให้ลุงตู่อยู่แบบนั้นแล้วอันนี้เรียนคุณเทพไทยก่อน
ครับ ครับ ใช่
แล้วก็คุณสุรทินพิจารณ์กับคุณไทยกรพลสุวรรณไปแถมม.112 ให้คุณภูมิธรรมแล้วนะไปแจ้งความแล้ว
เอาล่ะ
<laughs> แถมม.112 ให้ด้วย
ก็มันก็เป็นไปได้แหละเพราะว่าเป็นการทำให้ระคายเคืองเบื้องยุคลบาท
นะในมุมมองทีนี้กลับเข้ามา ชะตากรรมของแต่ละคนคุณเทพไทย
ครับ
เขาว่ากันว่าไม่ว่าเกมจะออกยังไงคุณทักษิณจะโดนหรือไม่โดนในวันที่ 9 กันยายนนี้แต่ตระกูลชินวัตรน่าจะจบสิ้นลงแล้วในน้ำมือของแพทองธารจริงไหม
คือมันไม่ได้น้ำมือของแพทองธาร มันจบสิ้นลงด้วยน้ำมือของคุณทักษิณ คือคุณแพทองธารมันเป็นแค่ละอ่อน มันไม่ได้รู้เรื่องหรอกคุณทักษิณกำหนดทั้งสิ้นจริงๆเนี่ยนะผมก็แสดงความเห็นไปก่อนหน้านี้กับคุณทักษิณว่าถ้าคุณจะ รักษาเซฟคุณแพทองธารไว้เนี่ยคุณควรจะให้คุณแพทองธารเนี่ยยุบสภาหรือลาออกตั้งนานแล้วไม่ใช่มาลาออกวันนี้
ตั้งแต่คลิปเสียงหลุด
ไม่ใช่มาลาออกวันนี้หรือยุบสภาวันนี้ทำไมคุณไม่ยุบสภาตั้งแต่วันที่18มิถุนายนวันคลิปเสียงหลุด วันนั้นถ้าคุณแพทองธารออกมาสารภาพว่าเสียงก็คือเสียงดิฉันจริงแหละแต่ว่าเพื่อแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองดิฉันขอลาออกหรือยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน ป่านนี้เนี่ยชายแดนก็ไม่ยิงกัน ทหารก็ไม่ขาขาดทหารก็ไม่ตายเด็กก็ไม่ตายประชาชนก็ไม่ตายใช่ไหม ปั๊มน้ำมันก็ไม่ถูกถล่ม ทั้งนั้นเลยแล้วทำไมคุณทักษิณถึงมา ให้ลูกสู้จนนาทีสุดท้าย จนนาทีสุดท้ายที่ผมพูดเพราะอะไรเพราะวันที่29เนี่ยรู้อยู่แล้ว ว่าเขาจะตัดสิน แล้วควรที่จะลาออก เพื่อไม่ให้คดีติดตัวไง ตอนนี้คุณแพทองธารอายุ38 10 20 ปีก็กลับมาเป็นการเมืองได้ไง
คือถ้าลาออกตั้งแต่คลิปเสียงหลุดหรือยุบสภาวันนั้นความเสียหายน่าจะสัก 3-40%
ใช่เสียหายน้อย
ถ้ามาลาออกใกล้ๆวันตัดสินหรือว่าเช้าวันตัดสินอาจจะเสียหายสักประมาณ 70-80% แต่ตอนเนี้ย
มันหมด
มาทำแบบเนี้ยมันกินเนื้อเลย
มันหมดเลยก็ถามว่าถ้าวันนี้เนี่ย คุณทักษิณจะมาเล่นการเมืองต่อวันข้างหน้านะ ปีนี้เนี่ยรอบนี้เนี่ยเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะยุบสภา4 เดือนนี้เนี่ยนะจาก140กว่าเนี่ยเหลือสัก60ผมว่าบุญแล้ว
ยังเหลือพานทองแท้อีกคนนะไม่แน่เอาพานทองแท้ลงได้ไหม
ก็พานทองแท้โอ้ถ้าพานทองแท้เป็นนายกก็บันเทิงเลยประเทศนี้
เฮ้ย
บันเทิงกันแน่ก็ดีไงคนจะได้บันเทิง
อันนี้คนโตนะ
ก็โตลูกหัวปกติคนจีนเนี่ยนะลูกชายคนโตเนี่ยจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัว
ใช่ไงใช่ไง
รอบนี้เนี่ยพานทองแท้ก็ผมเห็น โพสต์กันว่าแล้วทำไมผมจะเป็นไม่ได้แกก็จะเป็นได้นายก
ไม่อันนี้เราคุยกันนะว่าเขายังเหลือทายาทอีก2 คน
หนึ่งแต่สองคนแต่ว่าเอมเนี่ยผมคิดว่าไม่แล้ว
ถ้าจะเอาก็ต้องพานทองแท้นี่แหละ
พานทองแท้
เต็งหนึ่งเลย
หลายคนก็บอกว่ามีลูกหลานก็มีลูกคุณสมชายยศนันอะไรก็มีแต่นั้นมันสายนอกไง
เดี๋ยวเจอ
มันไม่ใช่ชินวัตรไงมันวงสวัสดิ์เขาอยากจะได้สายแท้เพราะฉะนั้นก็มีโอ๊กเอาดิ
คุมไม่ได้อีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมือหรือพังพรรคภูมิใจโทษพรรคเพื่อไทยที่มันพังเนี่ยนะก็เพราะน้ำมือคุณทักษิณ คือคุณทักษิณแกเดินเกมคนเดียวไง และจนนี้สสออกจากพรรคเนี่ย ก็เพราะแก แล้วนี่แกเมื่อวานผมเพิ่งได้ข่าวนะแกบอกว่าแกสารภาพกับสสไง
ก็ใช่ไง
ว่าแกดูคนผิด แกดูธรรมนัสผิดแกไว้ใจธรรมนัสมากเกินไป เลยมาเป็นเช่นนี้ทำให้ธรรมนัสพลิกขั้ว ผมบอกว่าแกรู้จักคุณธรรมนัสตั้งนานแล้วคุณธรรมนัสเนี่ยเล่นการเมืองเพราะคุณทักษิณดึงเข้าพรรคเพื่อไทยก่อนจากนี้
ปี 62
นานแล้วก่อน62อีก
เอ้ยปี54
ปี54นู่น
บัญชีรายชื่อสมัยคุณยิ่งลักษณ์หมายเลข62
ใช่ นั่นแหละเห็นไหม พอถูกรัฐประหารเขาก็ออกจากคุณยิ่งลักษณ์ออกจากคุณทักษิณมาอยู่คสช.มาอยู่กับลุงตู่ลุงตู่ตั้งให้เป็นรัฐมนตรีและสุดท้ายก็จะล้มลุงตู่พอล้มลุงตู่ลุงตู่ปลดลุงตู่ปลดก็มาอยู่ลุงป้อม
ฮะ
ลุงป้อมก็หักหลังลุงป้อมแตกคอลุงป้อมก็มาอยู่กับทักษิณและวันนี้จะหักหลังคุณทักษิณมาอยู่กับคุณอนุทินแล้วมันจะผิดอะไรอ่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะมันยังเหลืออีก2พรรคเดี๋ยวเอาพรรคใหญ่พรรคแรกก่อนเพื่อไทย
จบ
ลำบากแน่นอนจบ
เพื่อไทยเนี่ยจบ จบ
จะเลือกตั้งวันอีก4 เดือนหรือจะเลือกตั้งปีหน้าหรือจะอะไรจบ
เหลือน้อยลง จบ
ภูมิใจไทยล่ะ
ภูมิใจไทยผมก็เชื่อว่ามีโอกาสมากที่สุด
ขึ้นมาเป็นคู่แข่งกับส้มแทนเพื่อไทยไหม
ใช่ ก็แต่เพียงแต่ว่าโอเคละมันไม่ชนะส้มหรอกแต่ว่าในบรรดาพรรคอนุรักษ์นิยมทั้งหมดขั้วทางนี้นะที่ไม่ใช่ส้มเนี่ยนะ พรรคภูมิใจไทยจะได้เปรียบที่สุด วันนี้การเมืองภาคอีสานพรรคภูมิใจไทยเนื้อหอมสส เพื่อไทยอีสานย้ายมาอยู่พรรคภูมิใจไทยเกือบทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งตะเข็บ ชายแดนนะ4 จังหวัดนะ คุณดูไอ้สสกีกี้ยังย้ายพรรคอ่ะ กีกี้
คุณอะไรนะคุณ
นุจนาถ
นุชนาถ
ยังย้ายพรรคอ่ะแล้วมันจะเหลืออะไรเขาก็รู้ว่าเรื่องความขัดแย้งชายแดนกัมพูชามันเซนซิทีฟสำหรับคนอีสานมาก เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ พรรคเพื่อไทยแค่คู่แข่งเอาคลิปที่อุ้งอิงไปเปิดอุ้งอิงคุยกับฮุนเซนไปเปิดเนี่ยก็เจ๊งแล้วไง
ภาคใต้ก็หอมนะภูมิใจไทยอ่ะ
ภาคใต้เนี่ยคนก็บอกว่าถ้าคุณอยากเป็นผู้แทนอันดับหนึ่งลงพรรคภูมิใจไทยอันดับสองลงพรรคกล้าธรรม
เฮ้ยแล้วพรรคเก่าคุณไปไหน
เพราะ กระสุนพรรคประชาธิปัตย์คุณเอ๋ยมันโง่จนถึงวันนาทีสุดท้ายมันยังโง่
คุณพูดเองผมไม่ได้พูดนะ
ผมพูดเองนี่
คุณพูดเองนะ
ผมในฐานะศิษย์เก่า มันโง่จนนาทีสุดท้าย อุ๊งอิ๊ง ถูกปลดจากตำแหน่งแล้วแถลงที่ทำเนียบ ยอมรับสารภาพ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติไปยืนเคียงข้างหน้าสลอน ไปเป็น backup ให้เขา เสร็จแล้วเขาไปแถลงจัดตั้งรัฐบาลที่โรงแรมโรเยลปรินเซสไปนั่งจับมือกับเขาด้วยโง่ไหมคุณว่าไปกอดซากศพ
ไม่รู้คุณพูดเองเดี๋ยวเขาฟ้องเอา
ศพเดินได้ ศพเดินได้ มันจะฟ้องอะไรวิจารณ์ทางการเมืองศพเดินได้คุณยังไปกอดซากศพในวันที่คุณมาร่วมเป็นนั่งร้านให้กับระบอบทักษิณคนด่าทั้งประเทศสมาชิกด่าทั้งประเทศและวันนี้มันเป็นโอกาสที่ศาลรัฐธรรมนูญปลดอุ๊งอิ๊งออกจากนายกและคุณมีโอกาสถอนตัวออกมามาอยู่ห่างๆแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอดูใครจะตั้งรัฐบาลถ้าเป็นประโยชน์กับประเทศชาติเราก็เข้าไปร่วมทำตัวแบบธรรมนัสแต่ธรรมนัสเนี่ยนกรู้ฉลาดเป็นมวย
เมื่อเช้านางแถลงเลยคู่กับเสียหนูเลย
วันนู้นแกไม่ไปไงแกชิ่งไงไปอยู่พรรคแกก็นั่งที่พัก
แต่หลายคนสงสัยเอาไหนๆนะภูมิใจไทยนะจะขึ้นมาผงาดแต่ อาจจะไม่ชนะสีส้มในการเลือกตั้ง
ใช่
หลายคนสงสัยทำไมคุณธรรมนัสกล้าหักหลังคุณทักษิณ
คุณธรรมนัสแกก็มีสัญญาณแกก็มีชีพจรแกจับชีพจรอะไรแหละใช่ไหมแกก็น่ะ
ที่เขามีข่าวลือกันนี่จริงไหมคิดว่าจริงไหม
คือผมเชื่อว่าคุณธรรมนัสรอบนี้แกก็อยากจะเป็นรัฐมนตรีล่ะ แกอยู่เบื้องหลังมานานแล้ว แกอยากจะเป็นรัฐมนตรีเป็นคือหมายความว่าคนอื่นให้คนอื่นเป็น และแกกำกับอยู่เบื้องหลังมันไม่เหมือนทำเองเป็นเอง ภาคให้คุณแสดงไม่เหมือนกับแสดงเอง เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามีการทาบทามมีการพูด ว่าคุณอนุทินเนี่ยกล้าที่จะสนับสนุนให้คุณธรรมนัสเนี่ยเป็นรัฐมนตรีรอบนี้
คุณทักษิณยังไม่กล้าตั้งคุณธรรมนัสเลยคุณอนุทินจะกล้าตั้งเหรอ
ก็นั่นแหละเพราะคุณอนุทินกล้าตั้งแกเลยพลิกขั้วแกก็ หักมุมไงมาเลยอ่ะข้ามขั้วมาเลยไง
มองคนผิดเลยเชื่อใจคนผิด
มันก็คุณทำเองอ่ะ คุณไม่สนองในสิ่งที่เขาอยากได้คุณอนุทินก็โอเคอ่ะก็สนองอ่ะเห็นไหมล่ะ
อ๋อผมก็จะเดี๋ยวนะนี่คือสาเหตุที่คุณเทพไทยบอกว่าเฮ้ยรัฐบาลที่คุณอนุทินจะเป็นนายกถ้ามีเนี่ยอายุก็ไม่นานเหมือนกัน
ใช่
อยู่เพื่อจัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยุบสภา
ผมเชื่อว่าอยู่ไม่นานหรอก และคุณอนุทินก็ไม่แคร์ด้วยอยู่นานไม่นานอยู่4 เดือนกับ3 เดือน2 เดือนมีค่าเท่ากันเพราะทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
คุณเชื่อว่าเขาจะรักษาสัญญา4 เดือนกับพรรคส้มเหรอ
คือรักษาไม่รักษามันเป็นเรื่องของอนาคตนะเราก็ไปดูถูกดูแคลนเขาไม่ได้แต่ว่าผมเชื่อว่า สถานการณ์การเมืองเนี่ยมันทำให้การตัดสินใจทางการเมืองของคุณอนุทินเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้การเมืองในวันนี้วันเซ็นสัญญากับการเมืองอีก 2-3 เดือนกระแสมันเปลี่ยนง่ายเนี่ย คุณอนุทินก็จำเป็นต้องสนองกระแสในตอนนั้นก็ได้ไง
คือถ้าทุกอย่างออกมาเข้าทางภูมิใจไทยเดี๋ยวเราจะเห็นบริบทต่างไปอีก
ใช่
พรรคสุดท้ายพรรคประชาชนผู้ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดอีกพรรคหนึ่งเป็นยังไงอนาคต
คือพรรคประชาชนเนี่ยผมก็ยอมรับว่าหนึ่งในบรรดาพรรคการเมืองทั้งหมดเนี่ยเขาโดดเด่นที่สุดนะ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยถ้ายุบสภาภายในสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยไม่มีพรรคการเมืองใดที่หวือหวา พรรคประชาชนแม้ว่าจะได้เปรียบกว่าทุกพรรคแต่ว่าไม่หวือหวาสิ่งที่คุณคาดหวังว่าจะแลนสไลด์ได้เกิน250เนี่ยผมคิดว่าหมด
150เดิมได้ถึงไหม
150เดิมได้หรือไม่อยู่ที่สถานการณ์การเมืองในวันเลือกตั้งเพราะ พรรคประชาชนเนี่ยเขาเล่นกระแสเขาปั่นกระแส ในวันที่เขาชนะ พรรคเพื่อไทยในปี66เนี่ยไม่มีใครคาดคิดว่าเขาชนะนะแต่พอโค้งสุดท้ายเขาปั่นกระแสจนเขาชนะได้วันนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าถ้าดูจากหน้าไพ่วันนี้นะเขาเนี่ยได้เท่าเดิมเนี่ยก็ถือว่าโชคดีแล้วเก่งแล้ว
เก่งแล้ว เพราะว่าในขณะที่เพื่อไทยจะเจอคลิปเสียงของแพทองธารกับฮุนเซน พรรคประชาชนนี่ถ้าคนจะเป็นคู่แข่งก็ต้องเจอคลิปพิธาประเภท มีทหารไว้ทำไมเขาไม่รบกันแล้วมีแต่เรือรบหรือรัฐบาลส้นตีนเอาไปเปิดนี่พรรคประชาชนก็เสร็จนะเพราะทหารกำลังได้รับคะแนนเสียงก็เยอะ
ใช่ ใช่คือถ้าตอนนี้ไง คือตอนนี้ก็ต้องเข้าใจว่าพอกระแสทหารแรง พรรคประชาชนก็ตกในวังวนวาทกรรมติดกับวาทกรรมมีทหารไว้ทำไมทหารส้นตีนอะไรเงี้ยนะอันนี้นะแล้วเขาก็ลำบากใจไงถ้าสมมุติว่าทหารดีอย่างเงี้ยเขาเชียร์ทหารสมมติเขาชมทหารยอทหารเนี่ยนะไอกองเชียร์ที่ไม่เอาทหารก็จะด่าเขาไง
กองทัพ นั่นน่ะ เห็นภาพตะวันที่ไปยืนทำหน้าถมึงถึงหลังแม่ทัพภาค2เมื่อวานไหม
ใช่
ที่ธรรมศาสตร์ใช่ไหม
แล้วถ้าหากว่าเขาไป ด่าทหาร ไปวิจารณ์ทหารเหมือนเดิมเพื่อเอาใจมวลชนที่ไม่ชอบทหารก็ถูกสังคมด่า
คนทั้งสังคมไม่เลือกเลย
ก็นั่นนะเพราะฉะนั้นเขาก็วางตัวยากเพราะตอนนั้นเนี่ยพรรคประชาชนในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเขาจะได้เนี่ยถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะหรือไม่มีประเด็นอะไรกระแสประเด็นอะไรที่มันหวือหวาจนคะแนนมันเทมาเนี่ยผมว่าได้เท่าเดิมเนี่ยก็โชคดีแล้ว
ฐานเดิม
ใช่โชคดีแล้ว
เป็นไปได้ไหมคำถามสุดท้ายผมไปได้ยินมาจากไหนก็ไม่รู้ว่าถ้าดีลกันรู้เรื่องหลังการยุบสภารอบนี้นะแล้วไปเลือกตั้งใหม่ พรรค ภูมิใจไทย จะกลายเป็นพรรคที่เอาคนมาจากพรรคเพื่อไทยเยอะมากแล้วพรรคเพื่อไทยจะหายไปเลยเป็นไปได้ไหม
คือ พรรคภูมิใจไทย จะเอาคะแนนจากพรรคเพื่อไทย
เอาทั้งคนเอาทั้งคะแนนมาหมดเลย
มาอยู่แล้ว แล้วก็จะเอาคะแนนจากฝ่ายอนุรักษ์นิยม
พี่ตุ๋ยด้วยเหรอ
มาทั้งหมดเพราะพรรค อนุรักษ์นิยมของแท้มันหลอยโต้ยหมดเนี่ยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐประชาธิปัตย์เนี่ย มันบอกมีไกลทุกพรรคเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย พรรคภูมิใจไทยแม้ว่าไม่ใช่ได้เลือดเนื้อเชื้อแท้ของ
อนุรักษ์
อนุรักษ์นิยมก็ตามแต่ว่าในวันนี้เนี่ยมันเป็นพรรคที่อนุรักษ์นิยมพอที่จะพึ่งพิงได้ไง พรรคของคุณทักษิณนะ มันจะเหลือเฉพาะคนที่รักคุณทักษิณสูงอกต่อทักษิณศรัทธาต่อคุณทักษิณเท่านั้นคนที่มีอุดมการณ์อะไรมันไปพรรคส้มหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นดอกสุดท้ายที่คุณผู้ชมจะเห็นหรือสงครามครั้งหน้าที่จะเริ่มต้นขึ้นคือพรรคประชาชนยืนซดกับพรรคภูมิใจไทย
ใช่
ตัวต่อตัวตีกันเลย
คือไม่ต้องยืนชดมากหรอกแค่ พรรค ประชาชนไม่ได้เกินครึ่งเนี่ยนะ ฝ่ายนี้ก็ได้เป็นรัฐบาล
เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย
ใช่
นี่ก็คือฉากทัศน์การเมืองที่จะเกิดขึ้นนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคุณเทพไทย
ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง Top News 77 แห่งนี้นะครับวันนี้ผมและคุณเทพไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ